กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ วันนี้ผมพี่ดิงก็จะมาพาทุกคนของผมไปพรีวิวดูในส่วนของปืนใหม่ครับผมที่มีคลิปจาก Official ประกาศออกมาแล้ว กับปืนลูกซอง VLK ตัวใหม่อ่าลูกซองนี้ก็อย่าบอกว่าเป็นประเภทลูกซองยิงรัวนะแต่อาจจะไม่รัวมากครับผมแต่ damage นี่บอกเลยว่าปรับมาแบบแน่นๆ ก็มาดูกันว่าในส่วนของการอัปเดตลูกซองใหม่ในคราวนี้เนี่ยมันจะน่าใช้งานมากขนาดไหนแล้วก็มาดูกันเลย โดยจากใน trailer ผมเราก็จะมาวิเคราะห์กันดีกว่าเริ่มจากลูกซองใหม่ผมอันนี้ก็จะเป็น skin ที่เป็น common ของตัวเกมให้มันใน Battle Pass ตามปกติผมตัวปืนเนี่ยมี stat damage ผม สามสิบสี่คูณแปด ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นปืนลูกซองที่มี damage แรงที่สุดในเกมณตอนนี้ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือคูณแปดลูกกระสุนน้อยนั่นเท่ากับว่าเวลายิงครับผมตัวปืนเนี่ยถ้าเกิดโดนก็คือเจ็บแน่นอนนะมันแตกต่างจากพวกปืนลูกซองที่มันลูกกระจายเยอะมันค่อนข้างเบาถ้าเกิดว่าไม่โดนเลยแต่อันเนี้ยขอแค่ให้โดนยังไงก็เจ็บแน่นอน อัตราการลั่นกระสุนของผม สามสิบเอ็ด ถือว่าลั่นเร็วระดับหนึ่ง แต่ก็อาจจะไม่เร็วมากครับผม ในส่วนของความแม่นยำเนี่ยก็สูงเลยอยู่ที่ หกสิบ ครับผม เพราะฉะนั้นเป้าค่อนข้างเกาะกลุ่มกันดีในระดับหนึ่ง ความคล่องตัวสูงมาก แปดสิบเอ็ด ระยะยิงครับผมก็อาจจะต่ำหน่อยนะ เพราะเป็นปืนซองรัวผมก็อยู่ที่ สามสิบแปด แล้วก็การควบคุมเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์โอเค อยู่ที่ สี่สิบสอง อ่าถัดมาผมเป็นการยิงแบบไม่ซูม scope ตัวปืนก็สังเกตว่าตัวเป้าเนี่ยค่อนข้างที่จะเน้นยิงระยะใกล้ระยะกลางอยู่แล้วนะ เพราะว่าระยะการยิงครับผมค่อนข้างสั้นนิดนึงนะสำหรับปืนลูกซองกระบอกนี้ แต่อันนี้คือเขายิงแบบไม่ซูมนะ ถ้ายิงซูมพี่ลิงว่าน่าจะค่อนข้างแม่นเลยแหละ ใน gameplay ในส่วนย่อยผมอันนี้ก็ตามปกตินะลูกซองประเภทนี้คือถ้าเกิดว่าระยะใกล้ระยะกลางนี่ยังไงก็ one shot ตายแน่นอนนะ เพราะ damage มันแรงมากเลยนะ สามสิบสี่เลยนะต่อลูกนะ ในส่วนของตัวบิวที่เขาเอามาโชว์ไว้ดูผมก็ถ้าเกิดดู stat ดีๆเนี่ยอืมก็เรียกว่าระยะมันก็ค่อนข้างสั้นอยู่พอสมควรนะถ้าเกิดว่าใส่แบบเพิ่มระยะเข้าไปเนี่ยระยะยิงที่หวังผลก็ยังคงอยู่ประมาณสัก ห้า เมตร สิบ เมตรอ่าประมาณนี้ผมในระยะ one shot แต่ก็แรกมาผมเพราะว่าลูกซองนี้เนี่ยน่าจะเป็นลูกซองที่มี movement ดีที่สุดแล้วอ่าเพราะฉะนั้นความเร็วความคล่องตัวมันสูงเพราะฉะนั้นการระยะประชิดเนี่ยมันก็มีโอกาสต่อสู้ได้ง่ายขึ้นเนอะ อ่าถัดมาผมก็อีกสายหนึ่งใน trailer เนี่ยก็จะเป็นสายกระสุน slug นะก็คือเพิ่มระยะครับผมแล้วก็รวมเปลี่ยนกระสุนที่เป็นแบบกระสุนลูกปรายให้กลายเป็นกระสุนเม็ดเดียว damage นี่ก็อืม ระยะ สิบหก เมตร damage หนึ่งร้อยหนึ่งอ่ะคือ confirm ตายแน่นอนถ้ายิงโดนระยะประมาณ สิบหก เมตรด้วยกันก็โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะใช้ได้เลยผมแต่ก็อาจจะต้องซูมยิงนิดนึงอ่าเพราะว่าอย่างที่บอกว่าสาย slug เนี่ยเน้นความแม่นยำเป็นหลักถ้าไม่ซูมยิงเนี่ยมันจะโอกาสวืดสูง และก็ตามด้วยสายสุดท้ายผมที่อยู่ในคลิปอันนี้บอกเลยว่าของเด็ดของโดนนะผมสำหรับคนที่เล่นในโหมดของ บี อาร์ แน่นอนก็คือจะมีกระสุน Thermite Beat Dragon กระสุนไฟนั่นเองอ่า อ่าโดยตัวอย่างใน trailer นี้เนี่ยเขาก็จะ test การยิงในโหมด บี อาร์ ผมซึ่งไม่รู้ว่าเขา test แบบเลือด full หรือเปล่าถ้าเกิดเป็นเลือด full ผมแล้วยิงนัดเดียวตายแบบในคลิปเนี่ยคือแบบ โอ้โห บี อาร์ นี่อืมเราน่าจะได้ปืนเกรียนใหม่มาใช้งานกันแล้วล่ะ <laughs> แต่ก็อย่างที่บอกไปผมว่ามันก็ยังไม่ชัวร์นะต้องไปรอทดสอบจริงอีกหนึ่งทีตอนที่จะปล่อย patch ในเร็วๆนี้นะ อ่าสรุปคร่าวๆจากการดูใน trailer ผมก็เอาง่ายๆว่ามันคือ Echo นั่นเองครับผมแต่ว่ามันจะเป็นปืน Echo ที่เป็นเวอร์ชันอัปเกรดขึ้นมาแม่นยำขึ้นกว่าเดิม damage แรงขึ้นมีลูกกระสุนให้เลือกเล่นมากขึ้นการใช้งานผมที่ดูดีขึ้นอ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่อง movement ในเรื่องของการปะทะอะไรพวกนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดูแอบได้เปรียบกว่าลูกซองอื่นๆนะผมที่อยู่ใน patch เก่าๆก่อนหน้านี้มากๆเลยอาจจะทำให้ลูกซองกระบอกนี้กลับมาพังงาดเป็นแบบ top meta ได้อีกครั้งหนึ่งเลยนะจากที่ลูกซองเนี่ยประเภทไทยนี้มันก็อยู่ในกลุ่มเฉพาะทางอันนี้ก็น่าจะจับถึงผู้เล่นใหม่ได้ง่ายขึ้นมากๆก็เดี๋ยวเราจะดูต่อไปนะว่าตัวปืนนี้มันจะมาโหดเจ๋งอย่างที่อยู่ใน trailer หรือเปล่านะ ถัดมาอีกเรื่องหนึ่งครับผมอันนี้ก็จะรีวิวอัปเดตเกี่ยวกับอุปกรณ์เสริมใหม่ครับผมเป็นยุทธวิธีระเบิดประเภทใหม่ที่จะเพิ่มขึ้นมาใน patch หน้าผมที่จะอยู่ภายใน Battle Pass โดยชื่ออย่างไม่เป็นทางการนะผมก็จะเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ระเบิด Flash Strike นะการทำงานของมันก็จะเป็นตามนี้ สรุปจากการทำงานในตัว trailer ผมอุปกรณ์แฟลชสไตล์นี้ก็เป็นอุปกรณ์ยุทธวิธีผมที่เวลาเราปาไปเนี่ยมันจะเกาะกับกำแพงอ่าแล้วมันจะทำงานอีกด้านหนึ่งของกำแพงครับผมก็คือเมื่อเราปาไปแล้วกำแพงด้านนี้แล้วมันโผล่อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้เกิดเป็นระเบิดแฟลชครับผมก่อกวนศัตรูที่อยู่หลังกำแพงโอ้โหอันนี้นี่คือแบบ โอ้การประยุกต์ใช้งานนี่มันใช้ได้เยอะมากเลยนะ ในบางจังหวะผมเพราะว่าเวลาเราปากำแพงเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันสามารถล่อตัว trophy ได้หรือเปล่าถ้ามันล่อ trophy ได้มาก็คือทำให้ศัตรูเสียฟรีเลยเออหรือถ้าเกิดว่าไม่ล่อเนี่ยมันก็สามารถทำงานระเบิดหลังกำแพงและศัตรูทำให้แบบจังหวะที่เราจะชาร์จบุกแล้วศัตรูอยู่หลังกำแพงเนี่ยมันเสียจังหวะได้ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่แบบดูแบบ ดูเฉพาะทางแต่ถ้าเกิดว่าใช้ในจังหวะที่ถูกต้องเนี่ยคือมันแอบโหดมากเลยนะก็เดี๋ยวเราดูกันต่อไปว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยมันจะนิยมกันมากหรือเปล่าแต่การใช้งานก็ต้องระวังว่าศัตรูครับผมก็สามารถยิงทำลายได้เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเขาสังเกตดี และก็เข้ามานี้สำหรับการรีวิวอัปเดตเนื้อหาผมของไอเทมใหม่ๆแล้วก็ปืนใหม่ที่จะมาใน patch season หน้า season ที่สองครับผมอ่ะก่อนจากกันไปเพื่อนๆดูคลิปแล้วคิดเห็นกันบ้างครับผมเกี่ยวกับของใหม่ที่จะมาก็สามารถคอมเมนต์บอกลิงก์กันได้ที่ใต้ description นั่นเองนะ และเหมือนเดิมสำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะแล้ววันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊ปี๊